ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาทำนะคลิปสุ่มประกาศผลนะครับ กิจกรรมของเพจน้องบอสนะครับ ก็คือแจกอ่าเป็นตัวแจกคอร์ส option นะครับ น้องบอสก็มีโอกาสได้มาเรียนกับผม แล้วก็เอาไปใช้นะครับ แล้วก็ใจดีนะครับรีวิวให้ด้วยนะครับ แล้วก็เราก็เลยมีกิจกรรมดีๆร่วมกันเนาะในการแจกคอร์ส ซึ่งการเข้าร่วมกิจกรรมอะไรแบบนี้มันก็จะมีเงื่อนไขใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเลยคือเงื่อนไขอ่ะของน้องบอสก็คือกดไลค์เพจเนาะเหมือนกับกดไลค์กดติดตาม ก็คือเพจของน้องบอสเพจของผมนะครับ แล้วก็แท็กเพื่อนในคอมเมนต์แล้วก็แชร์โพสต์ในสาธารณะนะครับ ซึ่งคนแชร์เนี่ยสี่สิบกว่าคนเลยนะครับ แต่ว่าคนคอมเมนต์เนี่ยยี่สิบสามคนนะครับ ก็บางทีมันก็อาจจะไม่ครบเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าคนที่ติดตามที่มาเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยน่าจะติดตามเพจน้องบอสอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามีกี่คนนะครับที่ติดตามเพจผมนะครับ ผมก็จะกรองจากตรงนั้นก่อนแล้วกัน เพราะว่ามีคนเข้าร่วมกิจกรรมแค่ ยี่สิบสาม คนเองนะครับ โอ้สบายๆมากเลยนะครับ ใครที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้น่าจะได้ลุ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไปดูที่ผมเปิดไว้แล้วนะครับ อันนี้คือหน้าแชร์เนาะ แล้วก็อันนี้คือเดี๋ยวจะมาเช็คผู้ติดตามกันก่อนนะครับ แล้วก็เราค่อยเอารายชื่อที่ผ่านไปสุ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสุ่มเลยแล้วกลับมาเช็คเนี่ย มันก็อาจจะทำหลายรอบใช่ไหมครับ คนมันน้อยครับนิดเดียวเองเนาะ จะได้ไม่ต้องสุ่มหลายรอบ เอาให้มันผ่านเงื่อนไขไปทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเช็คจากผู้ติดตามก่อนนะครับ เรื่องแชร์ไม่น่ามีปัญหาทุกคนน่าจะแชร์หมดเนาะ แต่ว่าบางคนอาจจะลืมติดตามนะครับ คนแรกนะครับของคุณกรณ์นะครับ ไม่ได้ติดตามเนาะ อันนี้ระบบนี้ยังทำงานได้ปกตินะ เมื่อกี้ผม test ลอง search ดูแล้วครับ ไม่ใช่ว่ามันแบบ search แล้ว error หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ คุณมุ้ยไม่ได้ติดตามเพจผมนะครับ โอเค คนถัดมาคุณหนึ่งนะครับ ไม่เจอนะครับ search ด้วยชื่อหรือด้วยนามสกุลก็ไม่เจอนะครับ โอเค คุณมัสธนันกิจมัตประมาณนั้นนะครับ โอเค ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อคุณมาใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับ คุณสโรชานะครับ คุณสโรชานะครับ โอเค อยู่ในรายชื่อนะครับ คุณกสิดิตนะครับ คุณกสิดิต คุณกสิดิตไม่ได้กดไลค์นะครับ น่าเสียดายมาก โอเค อันนี้ชื่อยาวมากไม่ได้กดไลค์เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับ คุณขนุนซัง โอเค คุณขนุนซังนะครับ ผู้เข้าแข่งขันสามคนเองนะครับ ตอนนี้น้อยมาก ของดีแบบไม่ต้องลุ้นเยอะ อันนี้ คุณสุพจน์นะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ คุณโบ๊ทนะครับ คุณโบ๊ท คุณโบ๊ทไม่ได้กดติดตามเพจนะครับ คุณนุนันนุชนาธนะครับ คุณนุชนาธก็ไม่ได้กดติดตามนะครับ คุณโอชวินนะครับ ไม่ได้ติดตามนะ น่าเสียดายจังเลยนะครับ โอ้โห อุตส่าห์มาร่วมกิจกรรมแต่ว่า ลืม น่าจะลืมนะครับ ลืมไปกดติดตามไว้นะครับ คุณ คุณตั๋วแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่มั่นใจนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ นะ เดี๋ยวกด คอมเมนต์เป็นทั้งหมดไว้ก่อนนะครับ โอเค สุรพล คุณสุรพลไม่ได้กดติดตามนะครับ ถัดมาคุณปราวัฒน์นะครับ คุณปราวัฒน์ก็ไม่ได้ติดตามนะครับ คุณ ปัณวิทย์ อ่า คุณปัณวิทย์อยู่ในรายชื่อนะครับ คุณศิรวัฒน์นะครับ ไม่ได้ติดตามอันนี้สแปมนะครับ เออ คุณ ทัชนัทนะครับ โอเค คุณทัชนัทนะครับ ผู้เข้าแข่งขันตอนนี้ เจ็ด คนนะครับโห โอกาสได้ลุ้นเยอะมากเลยนะครับ แต่เรายังมีด่านอันนี้อีกด่านหนึ่งนะครับ ด่านแชร์นะครับ คือผม ผมเคยเห็นน้องบอสแจกคอร์สแล้วนะครับ แล้วก็คนเข้าร่วมเยอะมากเลย แต่ว่า เงื่อนไขไม่ครบนะครับ น่าเสียดายมากเลย ผมจำได้นะ ตอนนั้นที่น้องบอสจัดกิจกรรมนะ คุณวินนี่นะครับ โอเค อ่ะ สุ่มแค่นี้นะครับ สรุปแล้วนะครับ มีคนเข้าเงื่อนไข กี่คนเอ่ย เมื่อกี้ผมลืม search เอาคุณนิติกรไม่ได้นะครับ แปดคนนะครับ แปดคนเองนะ โอเค เราจะสุ่มกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเราสุ่มเสร็จปุ๊บ เราไปเช็คตรงแชร์นะครับ แชร์นี่ไม่น่าจะมีปัญหา ไม่น่ามีใครพลาดนะครับ ผู้เข้าร่วมผู้โชคดีคนแรกเลยนะครับ กดเลยครับ ไม่รอ ผู้โชคดีคนแรกได้แก่คุณ มันจะเป็นคุณตั๋วนะครับ ณไพรวันนะครับ คุณตั๋วณไพรวันนะครับ เดี๋ยวขอเช็คแชร์นิดนึงนะครับ ว่าคุณตั๋วได้แชร์ไหมนะครับ เลื่อน search อย่างนี้เลยครับ อ่ะ อ่า คุณตั๋วนะครับ ผู้โชคดีคนแรกนะครับ เรียบร้อยนะครับ คุณตั๋วนะ เดี๋ยวผม จดชื่อไว้ก่อนนะครับ จดชื่อไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค สุ่มผู้โชคดีคนที่สองนะครับ จะ อ่า เหลือแค่เจ็ดคนแล้วนะครับ เราสุ่มแบบดึงออกเลยนะครับ เรา ชิวๆนะครับ คุณทชนัทนะครับ คุณทชนัทนะครับ เห็นไหมครับ ขั้นกระบวนการนี้อย่างนานเลยครับ แต่ว่าพอตรงนี้เนี่ยแป๊บเดียว คุณทัชนัทนะครับ ตรงไหนผมลอง search อ่า คุณทัชนัทนะครับ ก็ โอเค เป็นผู้โชคดีของเรานะครับ สองคนนะครับ ที่จะ เป็นผู้ได้รับคอร์สเรียนนะครับ เข้ามาเรียนเนาะจะได้เรียนรู้ด้วยกัน แล้วก็สนุกสนุกกันนะครับ ได้ความรู้ไปใช้แน่นอน โอเค ผู้เข้าร่วมคนอื่นนะครับ ที่กรองมาตรงนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ส่วนคนที่เหลือก็อุตส่าห์เข้าร่วมเล่นนะ แต่น่าเสียดายนะครับ ไม่ได้ร่วมลุ้นด้วยเนาะ เพราะว่าเงื่อนไขไม่ครบ เดี๋ยวผมจะโพสต์คลิปนี้นะครับ ก็ลงหน้าเพจนะครับ แล้วก็ผู้โชคดีก็เดี๋ยวอาจจะติดต่อไปนะครับ หรือว่าให้ติดต่อมาทางในเพจเนาะ โอเค สนุกมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณน้องบอสมากที่ช่วยจัดกิจกรรมสนุกๆให้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าการแบ่งปันความรู้มันดีที่สุดเลยเนาะ เพราะว่ายิ่งให้ก็เหมือนเรายิ่งได้นะครับ แล้วก็ใครที่เรียนไปแล้วเอาไปสอนเพื่อนสอนอะไรต่อได้นะครับ ผมไม่ห่วงเนาะ แต่ว่าอย่าเออดูคลิปไปก็พอนะครับ เราก็สอนกันปากเปล่าได้เนาะ โอเค เดี๋ยวมันจะผิดลิขสิทธิ์เอานะครับ เพราะว่าผมก็ได้รับการสอนต่อมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่มีใครที่เราเริ่มจากศูนย์หรอก เราก็รับแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ บอกเสมอนะครับว่าลงทุนให้มีความสุขนะครับผม โอเค ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ